ได้ ครับนี่
รองเท้าด้วยครับ
ถอดรองเท้า เหยียบเท้า เปิ้นเป็นคนมาเลยครับพี่เด้อครับด่วนๆเลยครับ คันเร่งมันด่วนเลยครับพี่
นี่ประจำ
ด่วนเลยเด้อคันเร่ง
ของแท้ อนุโมทนาบุญนะครับแม่สวัสดีครับ ยินดีกับชาว
ครับเสร็จแล้วทุกท่านเข้าไปอยู่ที่หอประชุมเลยนะครับ
พะเยาด้วยนะครับ
ขอล่อเกณฑ์ด่วนเลยเด้อ
ชาวดอกคำใต้ครับผม
นี่ก็อยู่ที่อำเภอดอกคำใต้นะครับก็ขออนุโมทนา
ถ้ามาตังใส่บ้านหลวงตานะครับ
พี่โอพี่ไปถอดรองเท้า ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
รอครับนะครับ
อย่ายืนบนรองเท้านะครับถอดได้ก็อย่ายืนบนรองเท้านะครับ
ถอนถอนแล้วก็ลงจากรองเท้าตัวเนอะ อย่าลืมจะจะไปเอาสตางค์ใส่บาตรหลวงตาเนอะเอาออกจากถุงด้วยนะครับ
ด่วนนะครับพี่ด่วนเลย
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
อนุโมทนาสาธุครับผม
จ้าตังจ้าตังกระสอบนี้หรอก กระสอบนี้หรอก ตังละรุดเร็ว
เดี๋ยว
หมดแล้วหมดเอากำลัง
ตำรวจตำรวจตำรวจ
เรียบร้อยได้กำลังได้กำลัง
เอากำลังเอากำลัง ครับใจเย็นเนอะใจเย็นๆนะครับทีละถุงเนอะใจเย็นๆใจเย็น
เยอะๆแม่ใจเยอะๆ
เออ
ถอยด้วยครับเดี๋ยวถอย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 ด้วย
อ่าขยับมาขยับมาเปิดทางเลยเนอะอยู่ทางข้างๆเลยครับ
ขยับนะครับขยับตรงกลางนะครับ
อยู่ทางข้างๆเลย
ข้าวเอาตังค์ใส่บ้านหลวงตานะครับ
อ่า
เก่งมากเก่งมาแต่เลย
ไม่จะไปภาพต่าง ปัจจัยบาหับอย่าง
เก่งเก่งเก่ง
ไม่รับ
ไม่รับเลย
ย่าจะทำบุญมีที่ให้ทำบุญอยู่ครับ
มีกระสอบเอากระสอบมาตัวเนอะเตรียมกระสอบมาตัวเนอะ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าครับ
ถอดรองเท้าไปเด้อถอดรองเท้าก่อนเออ
ด้วยครับผม
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ถอย
อย่ายืนอย่าเหยียบบนรองเท้า
โทษทีโทษ
มีตังค์ไหมแม่ไม่ได้ตังค์นะ
เลยครับถอดรองเท้าด้วยนะครับ อย่าเหยียบบนรองเท้านะครับ อย่าเหยียบรองเท้าถอดรองเท้าด้วยนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่เทศบาลเมืองดอกคำใต้นะครับอำเภอดอกคำใต้นะครับหลบหลบหลบนะครับหลบหลบนะครับนะ จะไปขวาง ครับผม
ถอดรองเท้าด้วยครับพี่ครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับอย่ายืนบนรองเท้านะครับ
ถอดรองเท้าด้วยครับ เท้าเอาตังค์ใส่บาตรนะครับ ครับผมเราทำบุญมีที่ทำบุญ บางคนไม่รู้ แอบใส่ บอกก็บอก แอบใส่กัน
โอ้ ยาวเหมือนกันนะ
ยาวเดี๋ยวตา
ครับอ่า
เดินไกล
ถ้าถ้าเดินนี่โอเคพอได้อยู่แต่
คนออไม่ไหว
อย่าชิชิเออถ้าถ้าแบบเป็นแคบๆไม่ไหว
อนุโมทนาบุญด้วยนะแม่นะ
แบ่งบุญให้ในเด้อ จ้า อนุโมทนาสาธุบ่ต้องรีบเด้อไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นนะครับ
ไม่ต้องรวยมากครับรวยได้ไม่ทำงาน ไม่เป็นไรครับก็ ก็ใส่ก็ได้เนี่ยมีขนมุแจกก็ได้
สาธ ครับผม
อ่าอันเลิกขนมไว้ใส่บะใส่บ้านหลวงพี่ก็ได้แยกออก
เอ่อใจเย็นไม่ต้องรีบนะครับนะใส่ทีละชิ้นเอาก็ได้
ครับ
อ่าเดี๋ยว จะหลุดนะครับนะ ครับผม เอาด้านข้างก็ได้
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อ่าอย่าเอาเงินใส่ในบาตรใจเย็นช้าๆกล้องเขาจะได้ถ่ายทัน เออกล้องเขาจะได้กดทัน
เออของแฝดเลยเพิ่น
เออ เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งเด้อ
ผู้ชมเขาขอเขา
อันอันนี้ความคิดเห็นปะ
ฮะ เออถ้าบ้านเริ่มเนี่ย
หึ
ถ้าบ้านเริ่ม
บ่ฮู้
เออ
บ่เลิกบ่จัก
บ้านเริ่มไปจัก อ่าใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับนะครับ
ไม่ต้องรีบครับเร็วๆหน่อย
เออ
ต้องรีบทุกคน เก้าอี้ขวาง
ขันระวังเด้อ เก้าอี้จะขวางนิดหนึ่งแม่แม่เดินมาข้างหน้าเดินเดินมาข้างหน้าเออ
เดี๋ยวน้ำนี่ยกแต่บ้านครับ
ขยับมาข้างหน้าจ้ายกแตะบาทได้เด้อครับ ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะแม่นะ
ยืนได้ก็ยืนเลยนะครับเด้อยืนเอาเลยเด้อ
ยืนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
ยืนก็สวย
อืมยืน
ไม่ละกล้องเรามันจะได้แบบพอดีเนี่ยความสูง สมมติกัน
สาธุครับสาธุสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุ มาก็ได้หมู อยู่นี่อยู่นี่เออ รอด เกียรติ อนุโมทนาสาธุครับเนาะ
มองเรามีใครใส่สบู่วะ หาสบู่มีใครใส่สบู่
เซเว่น
แต่เป็น
เออเซเว่น
โอ้
เอาวันนี้คุณพุทธเดี๋ยวให้ขึ้นรถนายก
เหรอ
ไปกับหลวงตา
อ๋อ
<laughs> เราก็ทะเลทลาย ตามภาษา ใจเย็นนะไม่ต้องรีบนะลูกนะ ค่อยๆวางเอา เดี๋ยวลุงกดชัตเตอร์ไม่ทัน
บ้านบ้านบ้านหลวงตาลูกเล็ก
อ่าค่อยๆวาง ค่อยๆวางเด้อ
พ่อสอนพาด้วยนะพ่อนะ
จ้า ครับผม อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลด้วยครับผม อืม
สาธุครับสาธุครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ใจปัจจัยไม่ใส่บาตรนะครับ
แต่บ้านเลยครับ
อ่าไม่ต้องรีบนะค่อยๆใส่เด้อ
แต่ข้างบ้านครับ ถ้าเป็นน้ำแต่ข้างบ้านนะครับ
บาทหลวงตาน้อย บาทหลวงตาเล็ก
ไม่เป็นช่อง
ไอ้คนน้อยก็เป็นผู้ตัดเข้ามาเลยก็ได้
เออ
อืม ยืนข้างๆเอาครับผม ยืนยืนข้างๆเอาเด้อ เบี่ยงเบี่ยงข้างๆเอาก็ได้แขนข้างๆจ้าจ้า เอออย่าไปขวาง จ้าแต่ จ้า
เดินเข้ามาก็ได้ครับ
เรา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 
ไปชวนเขาคุยได้ไหมให้เขาย่นเข้ามาก็
อนุโมทนาสาธุ
วางเลยครับน้ำวางเลย
ไปเลยนะ เออเออ
สาธุครับสาธุ แต่ข้างบ้านเลยแม่
มีของฝากอ่ะ
ครับผม
เอฟ ซี เอฟ ซี เอาของมาฝาก
ครับผม
นั่น บางที เอฟ ซี เยอะนะบ่าวบ่าวที
แต่ข้างบ้านเลยครับ
จ้าสาธุเอฟ
สาธุครับแม่
ซี ทุกคนครับผมญาติธรรมทุกท่าน ครับผม
ค้า เค เอฟ ซี อยู่ที่ร้านนะครับ
บ่าวหิน
ครับผม สาธุ
สาธุครับ
แต่ที่บัตรอะไรครับครับ
ปัจจัย คุยเลยไม่ได้อันนี้เลย อ่า เดี๋ยวให้หลวงตาผ่านมาก่อนก็ใส่เด้อ อ่า
สาธุครับ
ให้ให้หลวงตามาตรงนี้ครับ
ครับ
จะได้เห็นหน้าจะได้เห็นหน้าไม่ไม่ต้องขยับไปอยู่นี่แหละหันหน้ามาดิเออ
ครับครับวางครับเดี๋ยวมีเจ้าที่เก็บครับวางไว้เลยครับ
สาธุ
ครับวางไว้เลยครับ
เออสาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุบุญกุศลนะครับเนาะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ อ่า
แตะบาทครับแตะบาท
เออ จ้า
แตะบาทไปเลยครับแตะบาทหลังสามบาทแตะบาทไปเลยครับ
หมูก็จะมาถ่ายของพี่
สาธุครับ
พี่ไม่ได้อยากเข้ากล้อง
โดน
เอาไว้เข้าอยู่ป้าเหรอ พี่ไม่ชอบเหรอกล้องเหรอ แตะมาเลย เป็นพื้นนะปู่หลุม อนุโมทนาสาธุ ใส่ช้าเย็นๆนะครับสาธุครับผม อ่าใจเย็นเด้อ
สาธุครับสาธุ
อนุโมทนาสาธุครับผม
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ใจเย็น ถอดรองเท้าแล้วลูกถอดรองเท้าเด้อ ถอดรองเท้าลงจากรองเท้าเลยลูก
ถอดรองเท้าด้วยครับ แม่ลงแม่ลงจากรองเท้าเลย
จ้าสาธุ
สาธุครับ
สาธุ
ครับเอาเอาเอาแตะบาทพี่แก ครับเอาแตะบาท ไว้ไว้
สาธุครับ
มือมือกล้องท่านนายกไปไหน ไม่ทันแล้วมาเลยไว้เลย
แข็งแรงแข็งแรงนะยายนะ สบายมาก
สาธุครับ ท่านนายก นายกเทศบาลเมือง ดอกคำใต้นะครับ การใส่บาตร คนเราชาวพุทธ ทำดีได้ดี หลวงตาบอกอยากได้ดีทำเอาอยากได้ชั่วทำเอาครับผม อยากได้เงินทำงานนะครับ
อยากได้อะไรก็ต้องทำอะครับ
ครับผม
อธิษฐานไม่ได้นะ
ครับผม
อธิษฐานไม่ได้
สาธุครับ
อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับนะ ตอนนี้
ตัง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 
อย่าเอาเงินใส่เนาะจ้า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 อนุโมทนาสาธุอย่าเอาเงินใส่ในบาทนะครับเนาะ
เดี๋ยว จะทำบุญอะไรที่โต๊ะเลยครับ
จ้า
ห้าบาทสิบบาทได้หมดครับผม
ครับบาทสองบาท
อืม
นะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่ช่องของมงอินดี้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ช่องไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
บ่าวถิน
ไม่ใช่
เดี๋ยว
บนบนด้วย
บอลบอลนะครับบอลบอล
อาถอยเลยเด้อ ครับ สาธุครับผม
บอลบอลช่องบอลบอลนะครับ
อ่าถอยเด้อครับหลบหลบหลบอย่าไปขวางขวางขวางเขาเนาะอ่าถ่ายด้านข้างได้นะครับนะหลวงตาพะวงนะครับระวังนะครับเด้อ
เรียกขว้างหลวงตานะครับ หลวงตาเดินชน
เออ <coughs> เนี่ยอนุโมทนาสาธุ
สาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่ครับ
หลบหลบน้ำหน่อยครับ หลบหลบมาครับ พี่เหยียบตรงเหยียบเท้าครับ พี่อย่าเหยียบรองเท้าพี่
ช่องบอลบอลนะครับ กับมงอินดี้ชาแนลครับผม
อ่าจ้า
อนุโมทนาบุญด้วยครับแม่ครับ
ค่อยๆใส่เด้อไม่ต้องรีบนะครับเด้อค่อยๆวาง
ใจเย็นนะครับใจเย็น
คุณแม่ใส่ทีละชุดเอาจะจะหลุดมือ
อ่าระวังหก ระวังมันเหี่ยนะครับ
นะ ใส่ทีละชุดใส่ทีละชุดเอาถ้ามีหลายชุดเนาะเดี๋ยวจะหลุดมือเอา เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนาะคุณแม่เนาะ
ใจเย็นๆครับใจเย็
แม่มาอีกรอบเนาะแม่เนาะ
นๆ
จ้าอนุโมทนาสาธุแตะหมดเลยแม่
โอ้ได้บุญเยอะนะแม่เนี่ย
แม่เอาหลายรอบเลยสามรอบสาธ
ครับสาธุครับุ
อ่านี่ อันนายตำรวจ
อ้าวโอ้นี่พี่วุฒิสวัสดีครับ
เป็นสารวัตรเป็นผู้กำกับเลย
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
สาธุครับผม
ครับค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้เราอะไรกันอ่าอย่าอย่าอย่าแยกกันเด้อ
อย่าลืมแม่อย่าลืมถอดรองเท้ากันเนอะ
เออ อายุตัวนี้แหละครับอันเดียวรวม
ถ่ายเพื่อนค่ะ
อ่าจ้าจ้าระวังเด้ออ่าจ้าอ่ะ
เออตามเนาะใจเย็นใจเย็นครับตามอยู่ตามอยู่
สาธุ
ยืนขึ้นก็ได้ลูก
ใจเย็นใส่ทีละชุดเอาไม่ต้องรีบ
นิมนต์ค่ะ ปลาส้มพะเยานะคะ
มันไม่ใช่หนักนะมันเยอะเกินเลย เออเอาไปลงมือด้วยลูก นะสาธุ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้หลวงตารับบิณฑบาตอยู่ที่เทศบาลเมืองดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับวันนี้วันที่สี่เดือน มิถุนพฤษภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวขอ ญาติธรรมมาใส่บาตรเยอะมากเลยครับผมวันนี้เนาะก็ขออนุญาตลงก่อนนะครับเด้อครับเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุ ครับสวัสดีครับ